ประเด็นสุดท้ายเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ระยะหลังๆเนี่ยนะครับ พยายามโหมกระพือเรื่องของคนที่น่าจะมีความผิด มาตราหนึ่งหนึ่งสอง ความจริงประวัติศาสตร์พรรคนี้ก็พยายามจะโหนสถาบันหรือนำสถาบันนั้นมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการทำลายล้างคู่ต่อสู้ทางการเมืองอยู่เนืองๆซึ่งความพยายามรอบใหม่นี้พรรคเพื่อไทยขอเรียนนะครับว่า ไม่น่าจะประสบผลแล้วครับ เพราะพรรคเพื่อไทยนั้นเป็นสถาบันการเมืองหลักของประเทศ มีนายกรัฐมนตรีที่มีความจริงจังจริงใจ เอาจริงเอาจังนะครับที่จะให้เจ้าที่ตำรวจนั้น ในการเร่งรัดจับกุมตัวผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าทำความผิดนั้นมาดำเนินคดี โดยเร็วที่สุดให้จงได้ ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์ควรจะเลิกได้แล้วนะครับพฤติกรรมแบบที่จ้างคนไปตะโกนในโรงหนัง ว่าปรีดีฆ่าในหลวง ขอยืนยันครับว่านายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย สมาชิกพรรคทุกคนครับ ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และพรรคเพื่อไทยนายกรัฐมนตรีจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เหนือสิ่งอื่นใด ส่วนกรณีของตั้งอาชีวะ กรณีของโกตีใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดครับมีหมายจับก็ต้องตามจับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม และการต่อสู้คดีนั้นเขาก็มีสิทธิ์จะต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ผิดว่าไปตามผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิดไม่มีใครแล้วครับที่กล้าจะยื่นมือเข้าไปช่วยโดยเฉพาะคดีที่หมิ่นเหม่เกี่ยวกับสถาบันนั้นเป็นคดีที่มีความเปราะบางแล้วก็ละเอียดอ่อน พรรคเพื่อไทยอยากจะขอเตือนนะครับพรรคประชาธิปัตย์ ว่าว่าอย่าไปสร้างประเด็นโหมประโคมข่าวเรื่องสถาบันมากจนลืมพฤติกรรมของพรรคพวกตัวเอง ในเรื่องนี้ครับของคุณสุเทพที่ประกาศตั้งตนเป็นรัฐาธิปัตย์นี่ก็องค์ประกอบความผิดสำเร็จนะครับแม้ในภายหลังจะมาแถว่าเป็นการประกาศแบบสมมุติถาวรเสนเนียมออกมาประกาศว่าเป็นการโยนหินถามทาง แต่ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยเข้าใจว่าวันนี้ครับจะมอบหมายให้ เจ้าหน้าที่ แล้วก็อาจจะมีสมาชิกพรรคบางส่วนที่เป็นอดีตผู้สมัครนะครับไปแจ้งความดำเนินคดีต่อนายสุเทพเทือกสุบรรณ ตามความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับเพราะองค์ประกอบความผิดชัดเจนฉะนั้น สถานะของนายสุเทพไม่ต่างจากโกตีครับ ไม่ต่างจากตั้งอาชีวะ และเราจะไปแจ้งความในวันนี้พรรคประชาธิปัตย์อย่าหลับตาหรือหลิ่วตาข้างหนึ่งนะครับเห็นความผิดคนอื่นเท่าภูเขานะครับแต่ความผิดพรรคพวกเราพรรคพวกตัวเองนั้นมองไม่เห็น ก็สรุปนะครับว่าสุเทพนอกจากเป็นผู้ต้องหาในคดีกบฏแล้วก็จะโดนหนึ่งหนึ่งสองหมิ่นสถาบันไปด้วย ซึ่งก็วันนี้ครับ จะไปดำเนินการ แล้วฝากกปปสฝากประชาธิปัตย์นะครับไม่ต้องส่งใครออกมาพูดแล้วนะครับเรื่องสมมุติ เรื่องโยนหินถามทางเพราะของจริงถ้าทุกท่านจำได้นะครับวันที่สี่เมษายน มีการประชุมระดมความคิดของแกนนำต่อเนื่องวันที่ห้า แล้วคืนวันที่ห้านายสุเทพขึ้นประกาศรัฐาธิปัตย์ เรามีฝ่ายกฎหมายมอนิเตอร์การประชุมของกปปสนะครับ ก็ได้พบว่าสิ่งที่นายสุเทพประกาศนั้นเป็นมติของกปปส เป็นความเห็นที่ถูกรับรองประทับรับรองถูกต้อง โดยนักวิชาการหลายคนที่เห็นชัดๆก็คือสมบัติธำรงธัญวงศ์เสรีวงษ์มณฑาฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญไม่ใช่เรื่องโยนหินถามทางไม่ใช่เรื่องสมมติแต่เป็นเรื่องจริงและยืนยันว่าองค์ประกอบความผิดสำเร็จแล้วซึ่งฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยจะแจ้งความเอาผิดดำเนินคดี โดยเร็วที่สุดโดยจะเริ่มต้นวันนี้ครับครับนี่ก็เป็น สามสี่ ประเด็นในวันนี้ครับสิบสองเมษายนครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านใดมีประเด็นคำถามเชิญได้นะครับ